หรามีสติสบายสม่ำเสมอทุกอริยาบทนั่งนอนยืนเดินนึกบ่อย,อยเพราะใจเรานึกมันได้ทีละอย่างเราเอาอะไรมาใส่ในใจแล้วนึกคิดบ่อยๆซ้ำๆสิ่งนั้นก็คล่องขึ้นง่ายขึ้นนึกถึงพระก็เห็นพระ นึกถึงผีก็เห็นผีนึกถึงคนก็เห็นคนนึกถึงสัตว์ก็เห็นสัตว์นึกถึงสิ่งของก็เห็นสิ่งของจนมากหลากไมก้พผู้เขาลอกกานึกอะไรมก็เห็นอย่างนั้นได้ทีละอย่างถ้าเรานึกถึงแต่พระพระพระเลยดวงใสใสไปเรื่อยๆนะเส,สมออย่างนี้ มันก็หยุดได้เร็วเข้าถึงได้เร็ว